AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ในส่วนของระบบ APD นะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะการใช้งานของเราเนี่ยจะอยู่ในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางกรมประมงเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็จากการใช้งานเนี่ยพบว่ามีข้อบกพร่อง แล้วก็จากเกษตรกรอยู่เล็กน้อยถึงปานปานกลางนะคะ แล้วก็ทางกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเนี่ยร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร ร่วมกันพัฒนาเพื่อพัฒนาเป็นระบบ New APD ซึ่งจะเริ่มใช้งานวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ โดยไทม์ไลน์ตอนนี้นะคะจะอยู่ในขั้นตอนของทางสทศร่วมพัฒนาระบบแล้วก็กำลังอบรมการใช้งาน ส่วนทางกปชก็จะอยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงประกาศของกรมประมงค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับระบบ New APD นะคะ ในส่วนของระบบ New APD เนี่ยค่ะ ถามว่าเกษตรกรต้องลงทะเบียนใหม่ไหม ต้องยื่นคำขอกับสำนักงานประมงใหม่ใหม่ไหมก็คือไม่ต้องนะคะ เกษตรกรเนี่ยสามารถเข้าล็อกอินเว็บไซต์ของระบบ New APD แล้วก็ใส่ password password ก็จะเป็นรหัสจสค แล้วก็ในส่วนของ password เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยน password ถึงจะเข้าใช้งานระบบ New APD ได้ แล้วก็ส่วนเกษตรกรที่เริ่มเริ่มเริ่มเลี้ยงกุ้งรายใหม่ ในส่วนของการยื่นคำขอแบบคำขอกสนหนึ่งเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ โดยจะตัดในหัวข้อของวิธีการวิธีการเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบกึ่งพัฒนาแล้วก็แบบพัฒนาเนี่ยจะตัดออกเนื่องจากเป็นข้อมูลที่ ลิงก์กับระบบจสคอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ว่าเกษตรกรเนี่ยจะเลี้ยงแบบใดก็สามารถลงกุ้งในระบบได้มากกว่าหนึ่งครั้งอยู่แล้ว นี่คือหน้าตาของระบบ New APD นะคะ ซึ่งระบบ New APD เนี่ยกับเวอร์ชันยี่สิบสาม ปัจจุบันเนี่ยสามารถเพิ่มได้สาม sub user ด้วยกัน ก็คือในหนึ่งฟาร์มเนี่ยสามารถเข้าได้สาม sub user โดย user ที่สองและสามเนี่ยจะต้องลิงก์หรืออาจจะต้องแบบลงทะเบียนผ่าน user แรกเป็นหลัก คนที่สามจะเพิ่มผู้ใช้งาน เพิ่มผู้ใช้งานจาก user ที่สองไม่ได้ต้องเพิ่มจากหนึ่งเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลผู้ใช้งานใน New APD เนี่ยข้อมูลผู้ใช้งานมาตรฐานทะเบียนบ่อจะเป็นข้อมูลที่เกษตรกรไม่ต้องไม่ต้องกรอกใหม่ ข้อมูลจะลิงก์จากระบบจสคอยู่แล้วค่ะ แต่ในข้อมูลของทะเบียนผู้ซื้อหรือลูกค้าเนี่ยเกษตรกรต้องเพิ่มขึ้นใหม่ โดยเพิ่มจาก โดยสามารถเพิ่มจากผ่าน พี ดี เอฟ หรือไม่ก็กรอกข้อมูลใส่ได้เลยค่ะ ในส่วนของนี่เริ่มเริ่มตั้งแต่ในการออกใบนอเพียสเลยนะคะ ในส่วนของการออกใบนอเพียสอะค่ะ รูปแบบที่เปลี่ยนไปก็คือในหัวจะสาม สามอย่างด้วยกันที่เปลี่ยนไป หัวข้อก็จะเปลี่ยนไปเป็นหนังสือรับรองการเพาะลูกพันธุ์ระยะนอเพียส แล้วก็ในส่วนของเลขที่หนังสืออ้างอิง ในส่วนนี้ค่ะ จะเปลี่ยนทั้งการออกใบ เอ เอฟ พี ดี และ เอ พี พี ดี จะเปลี่ยนหมดเลย จากเลขที่หนังสือจะขึ้นต้นด้วยปีเดือนวัน ก็จะเปลี่ยนเป็นวันเดือนปี แล้วก็ในกรณีที่ต้องการแจ้งแจ้งแจ้งใบเกิดอะค่ะ สามารถสามารถแจ้งแล้วก็ย้อนหลังแก้ไขย้อนหลังได้ภายในสามวัน แต่ถ้าสมมติว่าออกใบขายแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะคะ ในส่วนของการออกใบ เอ เอฟ พี ดี นะคะ ไปยังโรงอนุบาลแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงเนี่ย สามารถ สามารถ อันนี้คือหน้าตาหน้าตาของการออกใบ เอ เอฟ พี ดี นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยจะต้องเลือกใบขายแล้วก็ ระบุเลขบ่อ แต่ในระบบ New เอ พี ดี เนี่ยค่ะ เกษตรกรสามารถเลือกตรงเลขบ่อได้เลย ติ๊กเลขบ่อได้เลยค่ะ แล้วก็ในหนึ่งบ่อเนี่ยสามารถลงใบนอเพียสได้ถึงสามฉบับ ซึ่งในการออกใบ เอ เอฟ พี ดี เนี่ยสามารถเลือก ได้สูงสุดสามฉบับเพื่อออกใบ เอ เอฟ พี ดี หนึ่งฉบับ แล้วก็อีกทั้งยังสามารถเลือก ได้มากกว่าหนึ่งบ่ออีกด้วย ในส่วนของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในส่วนของระยะที่ขาย ก็จะเพิ่มในส่วนของ พี แอล หนึ่ง พี แอล สี่ เพิ่มขึ้นมาสำหรับเกษตรกรที่ต้องการขายกุ้งก่อน พี แอล ห้า ค่ะ ก็จะสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ที่เปลี่ยนไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของใบ เอ เอฟ พี ดี ที่เปลี่ยนนะคะ ก็จะเปลี่ยนปีเดือนวัน ก็จะเป็นวันเดือนปีอาจจะต้องมีการ ปรับนิดหน่อย ในส่วนของฟาร์มเลี้ยงนะคะ การออกใบ พี พี ดี ซึ่งในส่วนของใบ พี พี ดี เนี่ยก็จะมีใบ เอ พี พี ดี แบบปกติ แล้วก็ เอ พี พี ดี แบบ Farm to Farm แบบ Farm to Farm เนี่ยก็คือการขายกุ้งบ่อดินไปยัง ไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ ภายในประเทศก็จะเป็นแบบ Farm to Farm แต่ในจังหวัดสตูลนะคะ จากข้อมูล เอ พี ดี เนี่ยยังไม่มีการซื้อขายแบบ Farm to Farm ค่ะ ก็จะมีแค่แบบ เอ พี พี ดี ใน เอ พี พี ดี หนึ่งฉบับนะคะ ก็ สามารถ เลือกใบ เอ เอฟ พี ดี ได้มากกว่าหนึ่งฉบับ ได้สูงสุดถึงสามฉบับ แต่ในกรณีที่เราเนี่ยมีการปล่อยกุ้งเสริมเท่านั้น ที่สามารถเลือกสามฉบับได้ค่ะ แล้วก็ เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถเลือกกุ้ง ที่ ลง ในในหนึ่งบ่อค่ะ ลงกุ้งสองชนิดด้วยกันเกษตรกรไม่สามารถเลือกกุ้งทั้งสองชนิดเพื่อออกใบ เอ พี พี ดี ได้ แล้วก็ในส่วนของระบบ A ระบบ New เอ พี ดี นะคะ ที่จะเริ่มใช้งานวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ถามว่าระบบเก่า ระบบเก่ายังสามารถใช้งานได้ไหม ก็ยังคงสามารถใช้งานได้ ทางทางกปช.ค่ะ จะค่อยๆปรับ ปรับการใช้งานวิธีการใช้งานเรื่อยๆ เพื่อให้สอดคล้องกับเกษตรกร แล้วก็ ทางทางกรมประมงค่ะก็จะ พัฒนาระบบ APD ให้ ง่ายต่อการใช้งาน ของเกษตรกรเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะในส่วนของระบบ APD ก็เท่านี้ค่ะ มีเกษตรกรท่านใดมีคำถามไหมคะ